สวัสดีครับวันนี้ลุงครับพาทุกท่านมาเที่ยว จังหวัดนครนายกด้วยกันนะครับ จังหวัดนครนายกเป็นเมืองมรดกธรรมชาตินะครับเป็นพื้นที่สีเขียวโดยส่วนใหญ่แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาริกาน้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้นะครับแล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วก็ร้านกาแฟจุดเช็คอินเยอะแยะมากมายนะครับอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับห่างกรุงเทพเพียง ร้อยกว่ากิโลนะครับหนึ่งร้อยกว่ากิโลเดินทางโดยประมาณก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะครับเหมาะมากสำหรับท่านที่หาที่ดินไว้ทำบ้านพักตากอากาศทำ รีสอร์ทนะครับเห็นด้านหลังเนี่ยคือวิวเขานะ วิวเขาชัดเจนนะครับแล้วยิ่งมาดูด้วยตาจะสวยงามมากนะครับจะสวยงามมากแปลงนี้ลุงครับ แบ่งขายนะครับแบ่งขายเพียงเก้าแปลงเท่านั้นนะครับเพียงเก้าแปลงเก้าแปลงและที่สำคัญตอนนี้นะครับว่างเพียงห้าแปลงนะครับว่างเพียงห้าแปลงแปลงละหนึ่งไร่ราคาเดียวนะครับราคาเดียวเลยเดี๋ยวลุงครับอขออนุญาตกลับกล้องแล้วก็พาทุกท่านชมรายละเอียด ชมที่ดินแล้วก็ฟังรายละเอียดเงื่อนไขราคากันนี่เลยครับตอนนี้ลุงครับยืนอยู่ท้ายแปลงนะครับท้ายแปลงแปลงที่แปดนะครับแปลงที่แปดแล้วก็นี่ถ้าท่านออยู่ท้ายแปลงนี้จะมองเห็นวิวเขาแบบนี้เลยนะครับวิวเขาแบบนี้เลยนั่นคือเขา ฟาลมีครับเขาฟาลมีและด้านหลังเขาฟาลมีที่เห็นลางๆนั้นน่ะคือเขาใหญ่ถ้ามาเห็นด้วยตามามองด้วยตาจะไม่ลางนะครับก็จะชัดพอสมควรนะครับนี่ครับแล้วก็นี่เขาชะโงกนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่พิกัดนะครับ ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับนี่ครับ ในโครงการที่ดินแปลงนี้เนี่ยลุงครับได้ปรับพื้นที่ไว้สวยงามมากนะครับแล้วก็ถนนถนนในโครงการเนี่ย กว้างถึงแปดเมตรเลยกว้างถึงแปดเมตรไฟฟ้าประปาเนี่ยเข้ามาในแปลงในโครงการแล้วนะครับพร้อมเลยท่านที่ สนใจซื้อทักมา inbox มาได้เลยนะครับหรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกโทรมาได้เลยนะครับนี่ว่างน้อยแล้วครับเพียงห้าแปลงแปลงละหนึ่งไร่ว่างสามแปลงแล้วก็แปลงละสองไร่สองแปลงนะครับ เงื่อนไขและราคาราคาเดียวเลยครับไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น บาทไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น บาทมาเลือกแปลงได้เลยนะครับที่ว่างคือแปลงที่แปลงหมายเลขสาม สี่ อ่า ห้าแล้วก็ หก แปด แปดนี่สองไร่นะครับแปดนี่สองไร่ เอ้ยใช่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 แปดนี่สองไร่ครับหนึ่งไร่เกือบเกือบสองไร่นะหย่อนนิดนึงนะครับโอเคแล้วก็สนใจรายละเอียดอ่ารุ่งครับ จะทิ้งรายละเอียด เต็มเต็มรายละเอียดครบถ้วนไว้ที่ใต้ใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้ทักมาคุยมาเจรจากันได้เช่นกันนะครับนี่ครับสวยงามลมเย็นนะครับวันนี้ลมเย็นมากแล้วก็ ตรงนี้นะครับตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ยห่างตัวเมืองนะครับห่างตัวเมืองนครนายกเพียง หกประมาณเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็ห่างจปรเพียงสามกิโลเท่านั้นโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับมีสะดวกมากนะครับไปมีปั๊มปั๊มต่างๆแล้วก็แหล่ง ตลาดนะครับมีตลาดมีแหล่งความเจริญเอาง่ายๆว่าแหล่งงานออกไปประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับตรงนี้ก็อยู่ใจกลางมีเพื่อนบ้านนะครับใจกลางชุมชนเหมือนกันนะครับมีเพื่อนบ้าน หลังคานะครับด้านหลังแปลงท้ายแปลงก็จะมีเพื่อนบ้านเช่นกันนะครับ แปลงละหนึ่งไร่นะครับ ถนนกว้างนะครับแล้วก็ ท่านที่ซื้อตัดสินใจซื้อในเดือนนี้นะครับในเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักเนี่ย ลุงครับ ขออนุญาตแถมนะครับแถม แมคโครในการขุดปรับ ถมดินหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันนะครับเอาไปเลยครับแล้วก็มาดูมาวางผังวาง แนวทางร่วมกันนะครับนี่ครับ โฉนดเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงแจ๋เลยนะครับครุฑแดงนะครับหรือว่านสสี่จนะครับนสสี่จนี่เลยครับวิวเขาชัดเจนนะครับ คลองกระโดน ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกสนใจทักมาครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า หกขอบคุณครับสวัสดีครับ
Da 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 da. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay, alright.